ไม่ไหวจะเคลียร์ แก้วพรีเมียร์ขอพูดเส้นทางดาวทาทายัง ซึ่งเก็บเงียบมานานถึง 20 ปี อดีตนักปั้นมือทองผู้เคยปลุกปั้นดาราระดับแถวหน้าของวงการบันเทิงมาอย่างมากมาย อย่างแก้วพรีเมียร์ อดรนทนไม่ไหว ขอเปิดปากพูดถึงเส้นทางก่อนที่จะโด่งดังในงานด้านบันเทิง ของอดีตซุปตาสาวอมิตา ทาทายัง หลังทนเก็บเงียบมานานกว่า 20 ปี แต่วันนี้หลังได้รับชมรายการแฉ ที่ทาทาไปสัมภาษณ์กับมดดำ สุดจะทนจึงขอเปิดหน่อยเถอะโดยในวันนั้นทาทายังเล่าย้อนเส้นทางบันเทิงว่าเข้าวงการและดังสมัยเด็กๆ เกิดจากไปแคส MV เพลงเหลวไหลของมอสปฏิภาณ แล้วไปเจอเต๋อเรวัต จนทำให้เป็นจุดกำเนิดของความโด่งดังขายเทปได้ถึง 3 ล้านตลับในเวลาต่อมา โดยแก้วพรีเมียร์ขอออกมาพูดถึงประเด็นดังกล่าวบ้าง ซึ่งขอบอกเลยว่าไม่ได้เป็นการทวงบุญคุณ จุดเริ่มต้นของทาทาเกิดจากที่ตนได้ไปเจอเขาที่โรงเรียนร้องเพลงของครูอ้วน เขารู้จักกับน้องนุ่น ตอนนั้นเขาชนะประกวดร้องเพลง เราไปเห็นรูปติดที่โรงเรียนก็เลยสนใจ โดยตอนนั้นต้องบอกก่อนว่าทาทาหลังประกวดเสร็จก็เงียบ ไม่มีงาน ตนเลยได้โทรคุยกับคุณแม่ของทาทา เรื่องงานมีการหัก 25% บางงานก็ 20 ถ้าได้น้อยมากๆก็ยกให้ฟรี ตนพาไปหลายที่ ทั้งถ่ายหนังสือวัยรุ่น The Boy เธอกับฉัน พาไปแคสงานโฆษณาก็มีบ้าง แต่ก็ได้เป็นตัวประกอบ ไปไหนมาไหนก็พาไปด้วยหมด พร้อมกับเจสันยัง ตอนที่ทาทามาแจ้งเกิดก็เพราะแคสติ้งที่แกรมมี่ ซึ่งสนิทมากโทรมาบอกว่าอยากได้ลูกครึ่งถ่าย MV มอส วันนั้นพาไป 3 คน เขาก็เอาหมด เพราะตอนนั้นพูดตรงๆ โมเดลลิ่งเขาค่อนข้างมีภาษีดีกว่าที่อื่น เรียกได้ว่ามีชื่อติด1ใน 5 ของประเทศ ที่เขาให้สัมภาษณ์ว่ามาแคส MV แล้วเจอพี่เต๋อ เราบอกเลยว่าเราอยู่ตรงนั้นตลอด พี่เต๋อไม่ได้อยู่ในนั้น แต่เราอยู่นี่แหละ ซึ่งเราอะรู้จักกับพี่มิกกี้ โดยเป็นคนที่หากใครจะเข้าแกรมมี่ต้อง test เสียงกับคนนี้เท่านั้น เราก็หยิบใบสมัครให้ทาทากรอกเพื่อส่งพี่มิกกี้ และปรากฏว่า test ผ่าน แกรมมี่เรียกเข้าไปคุยทำเพลงกันจนจะออกเทป ตอนนั้นเราก็คุยกับแม่เขาตลอด พอถึงวันเทปออกคุณแม่ก็บอกว่าแก้วไม่ต้องพูดเลยนะ เรื่องเงินไม่ต้องมาคุยกับแม่ บาทเดียวแม่ก็ไม่ให้ จากนั้นเราก็ไม่เคยโทรหาอีกเลย แล้วเขาก็ไปเซ็นสัญญากับแกรมมี่ ทั้งที่มีข้อตกลงกับเรา แล้วพูดว่าแกรมมี่เรียกไปคุยทั้งที่เราจัดการให้หมด ถามจริง ถ้าวันนั้นเราไม่ขอเบอร์ที่โรงเรียนร้องเพลง พาไปถ่าย MV มอส หยิบใบสมัคร test เสียง ถามหน่อยจะมีวันนี้ไหม ที่พูดไม่ได้จะทวงบุญคุณ แค่อยากพูดความจริงว่ามันเป็นแบบนี้ ขอขอบคุณข้อมูลจาก teenee.com